อ่ะ
อ่า
กลับมาช่วงที่สองนะ
อธิบายต่อเลย
อ่ะก็นี่นะ
เรื่องเจรจาสันติสุขเนี่ย
นี่ไงพอคุยเรื่องเพราะว่ากี้คุณพี่
อืม
คุณพี่อารีอิบราฮิมจากหนองจอกบอกยี่สิบองศามาแล้วก็เนี่ยเย็นรับรอมฎอนเนาะเป็นเลิกดี
อืม ไม่แต่ว่าวันนี้คนเนี่ย คือเป็น
เออ
<chuckles> เป็นประเด็นที่คนพูดคุยกันว่า เฮ้ย เพราะมันเป็นสิ่งอะไรที่แบบตื่นเต้นสำหรับคนกรุงเทพมากอืม
เฮ้ย ใช่เมเมษามันหน้าร้อนแต่ว่าอากาศมันโอ้โหเย็นขนาดแบบเย็นลงขนาดนี้นะ
อืม อืม ไม่เพราะอย่างเมื่อวานที่ที่มีข่าวออกมาเรื่องกรมอุตุนะที่บอกว่าอุณหภูมิจะลดนะเรายังไม่คิดเลยนะว่าเฮ้ยเออคือก็ฟังไว้งั้นอะ
เออ เออ
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไง <chuckles> แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆโอ้โห
เออ
<chuckles> อ่ะยอมรับจริงๆต่อไปนี้เนี่ยคือต้องขึ้นไว้แล้วนะแต่ละวันเนี่ยกรมอุตุอะถ้าเขาทำนายไว้อะ
เออ เออ เออ
เตรียมพร้อมรับมือได้เลย <chuckles>
ใช่นะคะ
อ่ะมาเรื่องของ
อ่านี่แหละรอมฎอนสันติสุขเนี่ยนะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคือแหมมันดูเป็นอะไรดีๆนะเราก็คาดหวังว่ามันจะเกิดสิ่งดีๆก็คือว่าการพูดคุยสันติสุขซึ่งเขาคุยกันเป็นรอบที่สี่แล้วนะหลังจากที่เขากลับมารื้อฟื้นการพูดคุยหลังเหตุการณ์โควิดเนี่ย
อืม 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 อืม
ซึ่งพลเอกวัลลภลักษณะเนี่ยก็ไปด้วยตัวเองนะที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ทาง บี อาร์ เอ็น เนี่ยก็คนเดิมนะอานัสแล้วก็ท่านมูฮัมหมัดนัวนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยความสะดวกของชาวมาเลของมาเลทางรัฐบาลมาเลแต่งตั้งเนี่ยก็พูดคุยก็ตกลงกันหนึ่งเขาก็มีลงนามใน
อืม
ที โอ อาร์ ข้อตกลงเรื่องหลักการการพูดคุยแล้วก็ที่ที่ถูกจับตามองก็คือสามคณะที่เขาตั้งขึ้นมาเป็น
อืม อืม
Joint Working Group เนี่ย
อืม
คือคือก็มีเรื่องของการลดความรุนแรงเรื่องของการรับฟังความเห็นประชาชนในพื้นที่แล้วก็เรื่องของเอ่อการแสวงหาทางออกทางการเมือง
อืม
อ่าซึ่งก็เหมือนก็ก็ต้องใช้เวลาล่ะแต่ว่าที่ถูกจับตามองเท่าที่สุดแล้วก็เหมือนจะเป็นความหวังก็คือเรื่องของการลดความรุนแรง
อืม
อ่าโดยตกลงกันว่าให้เริ่มจากรอมฎอนนี้แหละรอมฎอนนี้ว่าจะอ่าลดความรุนแรงนะฮะรอมฎอนเนี่ยเริ่มตั้งแต่สามเมษาเขาให้ใช้คำว่าสามถึงสิบสี่พฤษภา
อืม
อ่าคือจะเป็นช่วงที่วัดใจกันนะว่า บี อาร์ เอ็น เนี่ยจะสามารถดูแลสถานการณ์ไม่ให้เกิดความรุนแรงได้หรือเปล่า
อืม คือใช่แบบตัวจริงเสียงจริงไหมเอ่อ
อ่า ใช นะแม้ว่าคณะพูดคุยของทาง
อืม
บี อาร์ เอ็น เนี่ยเราจะเห็นทุกครั้งเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่คุยกันแรกๆเลยก็คือเขาจะไม่มีฝ่ายทหารมา
อืม อืม
คือฝ่ายทหารเนี่ยคนที่ควบคุมฝ่ายทหารมาเพราะฉะนั้นฝั่งเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าเฮ้ยเขาจะคุมได้จริงหรือเปล่าเขาก็จะเป็น
อืม อืม
ฝ่ายการเมืองฝ่ายนู่นฝ่ายนี่มานั่นมาแต่คนที่คุมกำลังทหารเนี่ยไม่เคยมาพูดคุยด้วย
อืม
อ่านะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยการอ่าเริ่มต้นลดความรุนแรงเนี่ยมันก็เป็นความหวังแล้วก็ถ้าทำได้เอาแค่ว่าเหตุอาจจะเกิดสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยก็พอยอมรับได้แต่ถ้าไม่เกิดเลยมันก็ดีแล้วมันก็จะทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็จะเป็นผลดีต่อการเจรจาครั้งต่อไป
อืม อืม อืมอืม
เออแต่แต่ส่วนตัวนะคือ ยังเชื่อว่าไม่สามารถคุมได้ขนาดนั้น เพราะว่ารอมฎอนเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยคือตั้งแต่ทำข่าวมาสิบตั้งแต่เกิดเรื่องปีสี่เจ็ดเนี่ยคือก่อนรอมฎอนเนี่ยเขาก็จะก่อเหตุส่งท้าย
อืม อา
แต่ส่วนใหญ่คนก็คิดว่ารอมฎอนจะไม่ค่อยเกิดเหตุมันไม่จริงเพราะว่ามันจะมีอ่ากลุ่มมุสลิมที่มีความคิดแบบนี้เขาจะคิดว่ายิ่งก่อเหตุในช่วงรอมฎอนยิ่งได้บุญเป็นสองเท่าสามเท่าอ่ะ
อืม อืม แล้วก็เป็นประเด็นด้วย
ใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทางจุฬาราชมนตรีทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ใช่นะคือพยายามที่จะฟัตวาเพื่อเพื่อจะแบบอ่ายืนยันว่าการก่อเหตุในช่วงรอมฎอนหรือการก่อทำลายคนอื่นเนี่ย
อืม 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 อืม
มันไม่ใช่การเป็นการทำบุญหรือว่าการที่พระพระเจ้าจะจะพอใจแต่ว่าความเชื่อไงพี่มันเป็นเรื่องความเชื่อของคนที่ก่อเหตุ
อืม อืม ไม่และและในส่วนของการเจรจาเองมันก็ไม่ได้แบบ โอ้โฮ คือเจรจาก็เจรจา บนโต๊ะเจรจาก็อย่างหนึ่งอะ แต่แง่ของการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปเป็นผลตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้
ใช่ พื้นที่ ใช่มันคือเล็กมองนะคือส่วนตัวเล็กมองเล็กก็ไม่ค่อยคาดหวังกับการพูดคุยนะแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเรายึดสันติวิธี
อืม อืม อาเออ
คือในในใน่พื้นที่อ่ะทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ก็คงยังทำหน้าที่ต่อไปแต่ว่าการพูดคุยก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า
ใช อืม อืม อืม
ประเทศไทยโดยรัฐบาลไทย
ฉันไม่ได้ต้องการความรุนแรงนะเออแต่ละประเทศเนี่ย
ใช่เนี่ยแหละ มันเป็นสัญลักษณ์ไง
อืม
ซึ่งเช่นเดียวกันฝั่งของ บี อาร์ เอ็น เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอ่ะเขามาเนี่ยก็คือฝั่งนู้นเขาจะมองว่าเอ้ยคุณมาคุยกับรัฐบาลไทยพวกพวกที่แอนตี้ก็มี
อืม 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 อือๆๆ
หรือแม้แต่พวกที่เป็นแนวร่วมในพื้นที่เขาก็ต่อต้านการพูดคุยสันติสุขก็มีว่าไม่อยากให้เกิดการพูดคุยก็มี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียมีแรงกดดันจากทั้งสองฝ่ายแต่ว่าปัญหาหลักใหญ่ก็คือว่าเราอาจจะยังไม่เชื่อมั่นในตัวแทน
อืม
บี ไอ เอ็น ที่มาคุยว่า
อืม อืม
เขาเป็นตัวจริงคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่า
ใช่ ตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่าเออ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไง
คือ ใช่แต่ด้วยความที่ว่าทางมาเลเขาเป็นคนคัดตัวมาให้คุยไง
อืม อืมๆ
เราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าวันที่นายกมาเลมาพบพลเอกประยุทธ์อ่ะ
อืม อา
ก็มายืนยันว่าจะสนับสนุนกระบวนการพูดคุยนี้ต่อไปก็โดยมีท่านเนี่ยแหละอับดุลนัวเนี่ยแหละเป็นคน
อืม อืม อืม
เป็นคนคอยประสานให้เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าที่มาคุยเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
หมูหมากาไก่อ่ะคือก็มีมีสถานะอยู่ในขบวนการแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สามารถคุมการปฏิบัติในฝั่งของทหารได้หมายถึงว่ากองกำลังของเขาได้นั่นเองอืมอ่ะ
อืม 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 ไม่ มันก็เหมือนกับเนี่ย คือถ้า ถ้าเทียบเคียงกันแล้ว มันก็เหมือนกับกรณีของรัสเซียกับยูเครนน่ะ
อ่ะ
เห็นเปล่า
อ่า
ที่บอกว่าคืบหน้า ๆ อ่า วัน เมื่อวันพฤหัสใช่ไหม ที่บอกว่าการเจรจาคืบหน้า
อ่าที่คุย
แล้ววันศุกร์เนี่ยเขาก็จะอะไร ถอย เอ่อถอยทัพออกไปในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ
เห็นไหม รบกันรุนแรงมากขึ้นอีก
<laughs>
เออ เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะบ่งบอกได้เลย แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เริ่มมีทิศทางแนวโน้มที่มันต้อง อะ ค่อย ๆ ขยับกันไป
ใช่เหมือนสะท้อนให้เห็นว่าอ่ะมีความพยายามที่จะคุยนะให้เห็นนะไม่งั้นเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าซัดกันเต็ม
อืม ใช่ อา แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีการมองแล้วนะว่า เฮ้ย
ๆอ่า
สงครามที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากเลย
เออ
และมันเป็นวงกว้างขนาดที่ว่าใครบอกว่ายังไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยแต่ตอนนี้สงครามทางด้านเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอย่างเห็นภาพชัดเจนและเริ่มที่
ใช่
ยุโรปและตอนนี้ศรีลังกานี่รุนแรงมากเลยนะ
เออ เออ
คือสงครามทางด้านเศรษฐกิจมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในศรีลังกาถึงขนาดที่ว่าตอนนี้เขาไม่มีน้ำมันไม่มีพลังงานที่จะใช้ในการปั่นไฟ
อ่า
ต้องดับไฟเป็นระยะเวลาตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นที่สิบชั่วโมงก่อน
อ่า
จากสิบชั่วโมงเนี่ยลามไปที่สิบสามชั่วโมง
เออ
พอสิบสามชั่วโมงปุ๊บไฟตามท้องถนนต้องปิดหมดเพื่อประหยัดพลังงาน
อ่ะฮะ
น้ำมันดีเซลไม่มีใช้
โอ้โห
ซึ่งน้ำมันดีเซลสำหรับในศรีลังกาซึ่งคือถือว่าเป็นปัจจัยและเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใช่
สำหรับที่ศรีลังกาก็เลยทำให้เกิดม็อบใหญ่
อ่า โอ้โห
ไปที่ทำเนียบไปที่หน้าบ้านประธานาธิบดีพังรั้วจะบุกเข้าไปในบ้าน
เออ
โอ้โหคือต้องประกาศเคอร์ฟิวกันเลยอะ
เออ
ประกาศคือตอนนี้คือมันเป็นเหตุวิกฤตครั้งใหญ่มากสำหรับศรีลังกาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และไม่ต้องมองอื่นไกลนะศรีลังกาเนี่ยยุโรปค่ะตอนนี้กำลังหนักมากเนี่ย
เออ อืม
ยุโรปเนี่ยเขาบอกเลยนะบอกว่าในขณะนี้เนี่ยกำลังมีมีปัญหาถึงขนาดที่ว่า เอ่อนี่ศรีลังกาเนี่ยเขาบอกว่ามืดกันทั่วเมืองเลยอะ
อ่า
<laughs> โอ้เป็นเหตุใหญ่มากคืออ่ะมาดูยุโรปนะยุโรปก็ตอนนี้ก็กำลังม็อบกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยเงินก็เฟ้อเขาบอกว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยตอนนี้สูงเป็นประวัติการณ์คือล่าสุดเนี่ยมันดีดขึ้นไปนะที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งในเดือนมีนาคมนะจาก ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ
อ่า
เนี่ยคือจากเดิมนะเอากุมภาก่อนกุมภาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้า แล้วมันก็ดีดขึ้นไปเป็นที่ เจ็ดจุดห้า
อ่า
สำหรับอัตราเงินเฟ้อ
อ่า
ในขณะที่ก๊าซนะพุ่งขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้า เท่าอ่ะ
อ่า
เมื่อเทียบกันกับนะช่วง หนึ่งถึงสอง ปีก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ในยุโรปเนี่ยปัญหาหนักมากที่เรามาเล่าให้ฟังไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะนะว่ามันกำลังเกิดยุโรปสปริงขึ้นมามีการประท้วงเกิดขึ้นในหลายๆประเทศนะทั่วยุโรปเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นปัญหานี่แหละทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาก๊าซนะที่บ้านเราบ่นๆกันอยู่โอ้โหราคาน้ำมันมันไม่ไหวจริงๆแต่ว่าที่ยุโรปกับสหรัฐอเมริกากำลังรุนแรงมาก
อ่า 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 อืม
แล้วก็เคยเล่าให้ฟังกันอยู่เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเขาจะปล่อย
อ่า
อ่าน้ำมันน่ะน้ำมันสำรองออกมาก็บอกว่าจะเป็นปริมาณที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยก็เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาราคาน้ำมันแพงในสหรัฐให้ได้เพราะตอนนี้เนี่ยคือเขาพยายามที่จะไม่ซื้อไม่ซื้อแก๊สธรรมชาติไม่ซื้อพลังงานจากทางรัสเซียเพราะว่ารัสเซียเขาออกมาประกาศแล้ว
อืม อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าคุณจะซื้อคุณต้องจ่ายรูเบิล
ค่ะ
พวกนี้ก็ไม่ยอมจ่ายเพราะนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทางยุโรปแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะยังไง
อื ม
เพราะว่านะคือช่วงนี้ยุโรปเองก็ยังคงยืนกรานว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียต่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยต่างๆเนี่ยตอนนี้มันกำลังลามบานปลายมากไหนๆจะเรื่องของการขาดแคลนสินค้านะเขาบอกว่าทั้งสินค้าเกษตรสินค้าในภาคของอาหารพลังงานเนี่ยคือซื้อมาจากรัสเซียทั้งนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในยุโรปเนี่ยตอนนี้กำลังหนักหนาสาหัสมาก
โอ้
จนมีการคาดการณ์แล้วก็มองกันว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ยุโรปจะเอายังไง จะยอมจ่ายหรือว่าไม่ยอมจ่ายค่าก๊าซให้กับรัสเซียเป็นสกุลเงินรูเบิลน่ะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้โหวิกฤตอย่างหนักเลยค่ะสำหรับในยุโรปเนี่ย อืม
อืมอ่านะคือบ้านเราเนี่ยคือตอนนี้คือต้องต้องยังโชคดีตรงที่ว่าคือยังยอมยังยอมรับและเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นผลพวง
อืม อืม
จากเรื่องของเอ่อสงครามแล้วก็ปัญหาโควิดเนี่ยเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยังไม่มีม็อบเมิบไงแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีใครเอาไป
อืม นั่นไง ก็นี่แหละมันถึงเป็นที่มาไงที่ว่าทำไมนายกรัฐมนตรีถึงได้ลงพื้นที่
ก่อเหตุ ลงพื้นที่ อ่าไปเช็คไปเช็คไปเช็คความเข้าใจประชาชนที่ว่าเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ที่ของแพงมันอยู่
เออ อืม อืม พอมองออกแล้วว่าเนี่ยเออเพราะว่าตอนนี้มันหนักจริงๆอะมันหนักด้วยไหนจะโควิดนี่คือเขาลำบากแล้วนะคือเจอแค่โควิดอย่างเดียวก็ลำบากแล้วคราวนี้มาเจอกับเรื่องของสงครามเข้าไปอีกอะมันก็ยิ่งลำบากหนัก
น้ำมันแพง เออ
ไปไม่รู้กี่เท่าและแถมความเคลื่อนไหวของประเทศมหาอำนาจเนี่ยคือมาณวันนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ยอมกันแล้ว
อ่า
สหรัฐอเมริกาเองก็ออกมาสนับสนุนยูเครนในขณะที่ทางด้านของรัสเซียตอนนี้รัสเซียจีนอินเดียเนี่ยเขาผนึกกำลังกันแบบเหนียวแน่นและยังรวมประเทศตะวันออกกลางอีกคือตอนนี้เขาแบ่งแบ่งค่ายแบ่งซี่กันแล้วอะ
อ่า ใช่
เออสหรัฐเอยกับยุโรปเอยเนี่ยเขาก็ไม่รวมกัน แล้วขับนะมีคนเขามาลงเอาไว้อะคือตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาออกมาแสดงความไม่พอใจอะกับอินเดียกับจีน
อ่า ค่ะ
ที่ซื้อสินค้ารัสเซีย คือสหรัฐก็บอกบอกว่าทำแบบนี้เนี่ย คือการสนับสนุนให้เกิดสงคราม คนก็เลยมองว่าอ้าว คือไปว่าอินเดียกับจีนเขาที่เขาซื้อสินค้าจากรัสเซียว่าคุณสนับสนุนสงครามแต่คุณน่ะส่งเงิน <laughs> ส่งอาวุธไปให้ยูเครนเพื่อรบกันกับรัสเซียแล้วคุณไม่ยิ่งกว่าสนับสนุนเหรออะไรเงี้ยคนเขาก็เอามาเอามาเขียนแบบโจมตีกันน่ะแล้วตอนนี้ก็มีสัญญาณอะไรแปลกๆนะในสหรัฐนะ
<laughs> เออ <laughs> อืม อ่า
โฆษกอ่ะทำเนียบขาวอ่ะผู้หญิงอะไรได้ชื่ออะไรนะปาลัสอะไรของเขานั่นน่ะปาลัสกีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรืออะไรน่ะ
เออ
ลาออกแล้วนะ
อ่าทำไมแสดงความรับผิดชอบต่อเหรอ
ไม่ไม่ลาออกจะไปทำงานเป็นพิธีกรรายการทีวีหรืออะไรอย่างนั้นเออ
อ้าวเหรอโอ้โห
อย่าไปอยู่ไปทำงานเป็นอยู่ในสถานีโทรทัศน์อะไรสักช่องหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็เลยเออแปลกๆเหมือนกันเนี่ย
อ่า
แล้วตอนนี้กระแสของไบเดนกำลังต่ำมากกำลังตกมากในสหรัฐ
อ่า
อืม
นี่พี่พี่เด้งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาอวยพรวันเกิดมา
ใคร
อ้าววันเขาบอกวันนี้วันเกิดพี่เด้งสิบแปดป่ะพี่เด้งวันที่สิบแปดป่ะ
เปล่า ไม่ใช่
เดือนนี้ไหมเหรอ
บุญระดมเกิดเมเดย์
อ้าวเกิดเออเกิดพฤษภาอ้าวนี่ไงเขาอวยพรคุณกิติคมอวยพรวันเกิด
<laughs> ผิดแล้วค่ะบุญระดมเกิดเมเดย์ค่ะ
เออเกิดหนึ่งพฤษภา วันแรงงานพอดี
<laughs>
เออ
เป็นผู้ใช้แรงงานค่ะ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการอวยพรล่วงหน้า อ่านะ ไม่พอพูดเรื่องรัสเซียยูเครนเนี่ยต้องบอกว่านอกจากผลกระทบด้านพลังงานและผลกระทบถึงช่องห้า
<chuckles> อืม อืม <laughs>
ตอนนี้นี่
คือไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่า
เออ
เออ นี่ไง คือมันจะมีผลกระทบไปทั่ว บ้านเราก็ได้รับผลกระทบทุกประเทศอะตอนเนี้ยเมื่อกี้เห็นบอกปากีสถานเองก็กำลังหนักเลยอืม
เออ เออเออ เออเนี่ยแหละนะ แต่ว่าอ่าไงแต่เรื่องช่องห้าเขาก็คลี่คลายลงไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า
อืม อืม แล้วผอ.อะ ผอ.
ผอเงียบเลยเพราะว่าบิ๊กบี้เพิ่งกลับมาเมื่อวานใช่ไหม
ว่าไหม? อืม อืม
เอ่อก็แต่ยังไม่มีรายงานเลยว่าจะระงับคำสั่งหรือเปล่าเพราะว่าคำสั่งจะมีผลคือเจ็ดเมษา
อืม เออ <chuckles> อืม ๆ
แต่ว่าเท่าตัวที่พูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยเขาเชื่อว่าเซ็นแล้วก็เซ็นเลย แล้วตัวพลเอกพลเอกรังสีเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้อยากจะกลับมาเลยให้คนอื่นเขาทำมั่งจะได้รู้
อืม ๆ อืม อืม ๆ
จะได้รู้ว่า
ใช่ เพราะ ต้องบอกเลยว่า
เออ
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะ ในยุคก่อน ๆ สมัยก่อน ๆ ที่ผ่านมาใครก็ตามเนี่ย โอ้โฮ
เออ
ได้ไปอยู่ในตำแหน่ง ผอ.ททบ. ห้า นี่ถือว่า <tsk> อู่ข้าวอู่น้ำอะ
เมื่อก่อนมันมีโบนัสต้องกี่เดือน
ใช่ บุรดมยบุรดมอยู่ใช่
สิบสิบสามเดือน
บุรดมอยู่ในยุครุ่งโรจน์
เออ
เออ อยู่ในยุครุ่งโรจน์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย รู้ไหมว่าเข้าไปทำงานเนี่ย คือสมัย
เออ
มีอยู่สมัยหนึ่ง ผู้ฟังเชื่อหรือไม่ว่าการเป็นนักข่าวเนี่ย เมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณต้องทำสัญญา
อ่า
ห้ามออก เมื่อก่อนจำได้ไหม
เออ
จสร้อยเอย
เออ
ช่องห้าหลายที่นะเข้าไปปุ๊บคุณต้องทำสัญญาว่าคุณจะต้องทำงานที่เนี่ยอย่างน้อย
อ่า เออ
ห้า ปี ถ้าหากว่าคุณออกระหว่างนั้นเนี่ย คุณจะต้องจ่ายเงิน
อ๋อค่าปรับอะไรประมาณเนี้ยอ๋อ
เออ ก็ตอนช่วงบุรดมมีเรื่องอ่ะ ออกอ่ะ
เออ
เชื่อไหมว่าต้องจ่ายตังค์ให้กับช่องห้านะคะ
อ๋อ เออ ที่พี่เคยบอกเออ
เออต้องจ่ายตังค์ให้เพราะว่าคือทำงานไม่ครบตามสัญญาที่ได้ทำเอาไว้
โอ้โห เออโอ้โห
อืม ยอมจ่ายตังค์อ่ะ ออกอ่ะ คิดดู
<laughs>
<laughs> แล้วช่วงนั้นน่ะโบนัสเนี่ย
แต่ว่าขาดทุนอืม
โอ้โห คือถึงแม้ว่าเงินจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าคือเงินระดับราชการน่ะ
เงินเดือนน่ะ เงินเดือนน่ะไม่เยอะมาก
ประมาณ เจ็ดแปดพันเองช่วงนั้นน่ะ
แต่คูณแต่คูณโบนัส
แต่โบนัสเนี่ยนะ
ปี
จะประมาณ สิบสามสิบสี่ เดือน
เออ
และผู้บริหารจะได้ไปอีกเท่าหนึ่งคือถ้าเกิดว่า
เออ
สิบสี่ เดือน ผู้บริหารจะได้ ยี่สิบแปด เดือน
เออ
คุณผู้ฟังลองคิดดูแล้วกัน
เออ
เออ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยเวลามีโบนัสเนี่ยโว้ยช่องน้องๆนักข่าวช่องห้าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพอได้แบบ
อืม ไม่ต้องทำอะไรเลยพอใกล้โบนัสจะออกในขนาดอยู่ไม่กี่ปีนะ
เป็นแสน เออเออ
<laughs> คือไม่ต้องทำอะไรเลยมานั่งดูแล้ว เฮ้ย จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ ลุ้นกันในที่ประชุม
ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยช่องห้าจะเป็นที่แบบฮือฮามากเวลาโบนัสออก
อืม เออ คือแข่งกับอะไรนะ แข่งกับพวกบริษัทแบบบริษัทลงทุนอะไรทั้งหลายแหละ เออพวกคลาส
เออ
พวกอะไรพวกนั้นอะที่เขาได้กันแบบโอ้โหทะลุทะลวงมาก
เออ
จนทรัสแต่ละที่เห็นมาเจ๊งไปหมดเลยอะเจ๊งระนาวเลย
ใช่ ตอนนี้ช่องห้าก็ไม่ใช่ตอนนี้แหละนานและหลายปีแล้วที่แบบว่าขาดทุนเออ
<chuckles> อืม
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับโครงสร้างส่งส่งคนกลับ
ต้อง เอ่อต้องปลดพนักงานอะไรเงี้ย
เออปลดพนักงานให้ออกเองบ้างจิ้มออกบ้างแล้วก็ทหารที่ไปช่วยราชการก็ส่งกลับให้หมด
อืม อืม อืม
หรือว่าอะไรก็คือลดจำนวนเอาเท่าที่จำเป็นจริงๆอ่ะทำมาในช่วงหลายปีแล้วล่ะ
คือมันลำบากมาก เอางี้ดีกว่า เป็นภาวะที่ลำบาก คือสื่อเนี่ยว่าลำบากแล้วนะ แต่ว่าช่องห้าเนี่ยนะ
อืม
โอ้โห มันลำบากกว่าทุกช่องไง
เออ
เพราะจะทำอะไรก็ลำบากไง
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นของกองทัพ
อืม ด้วยติดกับข้อ เอ่อ ข้อจำกัดของระบบราชการด้วย
เป็นสื่อ เป็นทั้งราชการและเป็นกองทัพด้วยเออเป็นสื่อของกองทัพด้วย
เออ อืม คือเอาแค่สื่อปกติเนี่ยที่เป็นสื่อของเอกชนเนี่ยก็อยู่กันลำบากแล้ว อยู่กันยากแล้ว
เออ
แต่นี่เป็นสื่อของราชการทำยังไงที่มันจะดึงออกมาจากหลุมได้อะ
ใช่แล้วแล้ว
<chuckles> ลำบากไง
แล้วข่าวเนี่ยก็ยังต้องเป็นข่าวที่แบบเหมือนพีอาร์
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้อย่างหน่วยทหารเนี่ยต้องโหทุกเหล่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือโอเคเหล่าทัพทุกเหล่าทัพแต่ว่าจะเน้นกองทัพบกเพราะว่าเป็นทีวีของกองทัพบกแล้วก็ทุกหน่วยอ่ะต้องส่งมาลงต้องออกอะไรมีแม่บงแม่บ้าน
อืม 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 ขาบังคับอีก เออ เนี่ยมันคือขาบังคับอะ
ใช่ เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แต่แต่ถามว่าคนที่ดูก็คือทหารแหละทูแล้วก็นี่นะ
อืม
งานฉันออกช่องห้าเนี่ย
อืม แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไงในเมื่อดูกันเอง <chuckles>
เออแต่คน ใช่ไงแต่ประชาชนไม่อยากดูไง
เออ นี่เออทำยังไงอะ
อ่ะแต่ถามว่าตอนนี้อย่างอย่างอย่างท็อปนิวเข้ามาเนี่ยโหยอดดูคนก็เยอะโอเคอาจจะมีคนด่ามีอะไรแต่ว่าเรตติ้งอืม
อืม อืม แต่มันก็ลำบากนะ เพราะว่าเห็น คือเขาก็อธิบายให้ฟังว่า ไอ้การที่จะจัดระบบเนี่ย อะ เหมือนอย่างวิทยุหรือว่าทีวีอะไรก็ตามอะ
อ่ะ เออ
คือคุณมีรายการเนี่ยที่ ที่คนดูอะ บางรายการอะ ซึ่งปกตินิสัยพฤติกรรมของคนเวลาที่จะเปิดช่องอะไร มันจะเปิดช่องนั้นทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะดูทั้งวัน
เออ เออ
แต่เนี้ยถามว่าเขาจะเปิดช่องแช่เพื่อดูช่องห้าทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ เดี๋ยวนี้ แหมยิ่งมีรีโมทอ่ะเดี๋ยวก็ดูนู่นดูนี่
อืม เพราะนั้นน่ะ คือถ้างั้นน่ะ ไอ้การขายโฆษณา โฆษณามันจะลงไหมล่ะ ไม่ลง
เออใช่ เพราะว่าก็อย่างของท็อปนิวเนี่ยก็มีมีบางรายการเช่นช่วงข่าวเงี้ยคนก็ดูเยอะใช่ไหมแล้วก็บางรายการก็อาจจะไม่ดูเท่าไหร่
เออ อืม เออ เนี่ยแต่มันก็จะลำบากไง คือไอ้การที่มันจะฉุดเรตติ้งขึ้นมาเขาบอกว่ายาก
เออ แล้วยอด พี่แล้วยอดยอดในการทำสัญญาที่ว่าต้องรายได้ถึงเท่านั้นเท่านี้ก็ไม่ไม่ง่ายเหมือนกันเนอะเออนั่นแหละ
อืม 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 เนี่ยเพราะฉะนั้นมัน มันเป็นปัญหาทั้งนั้นน่ะเออ
ใช่แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตกลงจะอยู่จะถอนจะอยู่จะถอน
อืม คือแค่ไม่น่าเชื่อเนี่ยมานั่งคุยนะนั่งคุยกับน้อง
เออ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเนาะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในสัปดาห์ปุ๊บแล้วก็จบอะ
เออ
เออ อาทิตย์เดียวจริงๆนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันจันทร์ใช่ไหม
เออ เออ
เออ แล้วก็แบบมานัวเนียนัวเนียกันอยู่ในระหว่างช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็จบตัดอะ
เออ เออ
เออ มันก็แปลกดีอะ
ต้องบอกเลยนะแหมเดี๋ยวนายกด่าอีก
อืม
ก็นายกมีส่วนในการที่จะเคลียร์ทุกอย่างด้วยอ่ะเออเดี๋ยวนายกก็ถามว่านายกยืนยันว่านายกไม่เกี่ยวแต่นายกมาช่วยเคลียร์ให้มันจบกันได้เร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
<chuckles> เออ <chuckles> เพราะว่าเรื่องมัน พอเมื่อเรื่องมันไปกระทุ้งถึงนายกไง
ใช่เพราะว่า
นายกจะเป็นคนเจ็บที่สุด <chuckles>
ใช่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมากระแสข่าวก็คือว่าเหมือนกับว่าเออมันขัดนโยบายนายกอย่างนั้นอย่างนี้นายกไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นนายกก็เลยต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่ว่ามันก็ยังทิ้งรอยร้าวไว้นะพี่เด้งคือโอเคอาจจะเคลียร์ได้ในช่องห้าแต่ว่าความไอ้มันมีเหมือนกับว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ทางกองทัพบกและททบห้าเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ออกแถลงการขอโทษ
ขอโทษ
ที่
ใช่ คือตอนนี้มันเป็นคลื่น คลื่นใต้น้ำใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น
เออ แล้วคือแล้วแล้วแถลงการเนี่ยมันมันมองได้สองมุมนะคือเนื่องจากว่าเราเข้าใจแหละว่าทาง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 ท็อป
อืม นี่ยังดีนะ
เออยังไงพี่
คือแถลงการณ์เนี่ยยังออกขอโทษประชาชนแต่ไปดู
เออ ช่องห้า
ทางช่อง ห้า ที่ต้องขอโทษสิ
เขาบอกว่าเป็นสองแถลงการคืออย่างนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในกองทัพบกด้วยว่า
อืม อืม
อ่ะโอเคในส่วนช่องห้าเนี่ยเขาก็แถลงขอโทษทางผู้ประกาศทางผู้ผลิตที่เป็นอะไรนะการตัดสัญญาเนี่ยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคแต่ของกองทัพบกเนี่ยจะไม่ระบุคือจะจะเหมือน
อืม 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 ๆ อืม ประชาชน ขอโทษประชาชนที่ให้เกิดแบบคือมันเหมือนไม่
เออขอโทษประชาชนที่ ทำ
smooth อะเออ
เออแต่ว่าไม่ได้ขอโทษผู้ประกาศหรือขอโทษทีมงานเออก็เหมือนแบบเป็นการขอโทษประชาชนอันนี้ในส่วนของกองทัพบกนะคือเขาบอกอ้าวทำไมมันเป็นคนละฉบับกันเออแถลงการเนี่ยเป็นคนละฉบับกันก็อาจจะก็ก็คือช่องห้าในฐานะที่รับผิดชอบเต็มเต็มงานก็ต้องเรื่องของการตัดสัญญาณ
อืม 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 ก็นั่นแหละมันก็ทำให้ โอ้โฮ
แต่ปราปรากฏว่า
มันเป็นอะไรที่น่าลำบากใจกับการทำงานนะเนี่ย
ใช่แล้วคนที่เขาตัดสัญญาณน่ะที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบตัดสัญญาณก็กลายว่าอ้าวเขาผิดคือเขาก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะก็ทำหน้าที่เพราะว่ามันมีคำสั่งเป็นหนังสือมาว่างดคือถ้าเขาปล่อยออกไปเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาก็
อืม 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 อืม
โดนเรื่องของระเบียบวินัยไงคือต่างคนต่างก็มีเหตุผล
แต่อัน ไม่ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ เออแล้วพอมานั่งอ่านเห็นไหมที่คุณศรีสุวรรณไปร้องกับ
อืม
กสทช
เออ
เออ ว่ะ มันเรื่องใหญ่นะ
อืม
คือมันเกี่ยวข้องกันกับกฎหมายของรัฐธรรมนูญในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อ อันเนี้ย
เออ
คือเป็นอะไรที่
อืม
ที่จะต้องไปตอบ
โอ
กับทาง กสทช้ไง
โอ้มีหน้าเราว่าทำไม
มันละเมิดต่อ ต่อรัฐธรรมนูญไง
มีหน้าว่าทำไมไอเขาเรียกว่าอะไรนะทางทางอ่าฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนกับว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเล่นต่อด้วยนะ
เนี่ย โอ้โฮ คือกลายเป็น คือกลายเป็นเรื่องเลย เออ พอมาอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญ เออว่ะ
อืมอ๋อ
เออเนี่ย คือ คือกลายเป็นเรื่องใหญ่แหละเรื่องเนี้ย
เขาก็เลยต้องมี
เพราะฉะนั้นทำให้ ให้คนที่ ที่สั่งตัดเนี่ย ตอนนี้เคลื่อนไหวแบบในเฟซบุ๊กเห็นไหม
เออ เออ
แรงมากอืม
ใช่เนี่ยแหละแล้วก็เลยเนี่ยยังคงเป็นประเด็นอยู่อันนี้แค่ในททบห้านะในทบก็ยังมีอย่างที่เคยเล่าอะว่าเนื่องจากว่าพอปลดผอไม่ได้ปลดเรียกว่าอะไรนะอนุมัติตามที่ขอออกเนี่ย
อืม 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 ๆ
ก็มันยังสะเทือนถึงเก้าอี้ผบทบของพลเอกอ่าณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้แต่ว่าส่วนตัวเชื่อได้ว่านายกไม่ไม่ทำไม่ย้ายหรอกต่อให้ปลายปีนี้จะมีตำแหน่งปลัดกลาโหมรองรับแต่ว่ามันเป็นเกมการเมืองภายในที่มันมีการชิงเก้าอี้เลื่อยขาเก้าอี้กันเองในในในกองทัพมันมาผสมลงด้วยแต่เรายังเชื่อว่านายกอะคงไม่ทำ
อืม อืม อืมอืมๆอืม อืม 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 ก็เนี่ยก็เลยมีการมองกันไง
อืม
บอกว่าไอ้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มาจากปัญหาภายในกองทัพนั่นแหละ
อ่า
ที่เขากำลังเล่นกันเองอ่ะ แล้วเหมือนกำลังเล่นเกมกันระหว่าง
เออ
ระหว่างนายกกับกองทัพ เออเนี่ย
<laughs>
แล้วมันก็มาส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์เนี่ย <chuckles>
คือ คือคือเนื่องจากว่า ท่านพลเอกประยุทธ์กับผบทบคนปัจจุบันเราก็เคยคุยกันมานะว่าดูแบบเหมือนไม่ค่อยสนิทกันอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วรุ่นก็ห่างแล้วก็พลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยแกก็จะเป็นคนที่
อืม อืม อืมอืม อืม
ไม่ค่อยแสดงออกว่าฉันเอออยู่นายกนะฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะคือแบบอาจจะถ้าจะเรียกแบบสวยๆก็เหมือนเป็นทหารอาชีพมากอ่ะทิ้งระยะห่างทางการเมืองแต่มันก็ถูกมองว่าเอ้าเอ๊ะไม่ค่อยสนองนโยบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกที่มันแปลกแยกกันอยู่พอเกิดเรื่องนี้มันก็กลายเป็นว่านายกอ่ะเออเหมือนกับว่านายกอ่ะก็ต้องใช้อำนาจในการคือเหมือนเตือนมาก่อนนะว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม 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 อืม
ก็จนที่สุดก็ต้องอ่าพลเอกอ่ารังสีอ่ะก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะตัดตอนเพื่อไม่ให้กระทบถึงเพื่อนคือผบทบก็เสียสละตัวเองอ่ะแสดงสปิริตออกนั่นแหละ
อืม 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 แต่ถูกใจอยู่อย่างหนึ่งอะมาเห็นภาพเนี่ยพลเอกรังสีเนี่ยใส่รองเท้าสีทองเนี่ยโอ้โหเป็นผู้ชายที่แบบ
เออ ยังไง พี่แล้ว
งงมาก
แล้วคนที่
คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ว่าหลายคนชมเลยนะว่าเป็นคนที่แบบคือฉลาดอะล้ำเลิศอะ
พี่ แกเป็นทหารม้าที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่า
เออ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 เนี่ยคือแปลกดีอะ
และ และแก รวยแกรวยอยู่แล้วด้วยพี่
ใช่ใช่มีคนเล่าให้ฟังว่าเป็นคนที่รวยมากอืมอืม
เออ เอออ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักฟังข่าวค่ะ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง ลับลวงพราง